คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่31กรกฎาคม66นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยขั้นเทพหนุ่มเหนือนะครับ หวยขั้นเทพหนุ่มเหนือนะครับวิ่งลูดนะครับให้หลัก4หลัก5ให้หลัก4หลัก5ฟันนะครับ2ตัวนะครับเน้นนะครับ49 49ให้มานะครับวินนะครับให้หลัก4หลัก9หลัก1หลัก3หลัก5นะครับจับคู่ หลัก4นะครับท่านผู้ชม41 43 49 41 43 49หลัก5นะครับ51 53 59 51 53 59 3ตัวให้มา3ชุดนะครับ5 4 1 5 4 9 1 5 9 5 4 1 5 4 9 1 5 9นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนุ่มเหนือนะครับ ยังอยู่กับหนุ่มเหนือนะครับท่านผู้ชมหวยขั้นเทพหนุ่มเหนือนะครับ งวดวันที่31กรกฎาคม66นะครับ หนุ่มเหนือนะครับสูตร1นะครับ เลขคู่นะครับ เลขชุดนะครับให้หลัก5หลัก0หลัก2หลัก4หลัก6วิ่งลูดนะครับให้หลัก5หลัก4นะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชม50 52 56 40 42 46เน้น46กับ52นะครับฟันนะครับ52นะครับ3ตัวนะครับ4 5 2 6 5 2 0 4 6สูตร2นะครับเลขคี่นะครับท่านผู้ชม เลขชุดนะครับให้หลัก4หลัก9หลัก1หลัก3หลัก5นะครับวิ่งลูดนะครับให้หลัก4หลัก9นะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชม41 43 45 51 53 59เน้นนะครับเน้น49กับ59นะครับฟันนะครับให้49นะครับ3ตัวนะครับ5 4 1 5 4 9 1 5 9นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนุ่มเหนือนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับตามต่อนะครับเลขรัฐบาลไทยนะครับงวดที่31กรกฎาคม66นะครับลูกสายน้ำนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ3ตัวให้มานะครับลูกสายน้ำนะครับ147 741 157 751 158 347นะครับ2ตัวนะครับ 74 14 75 15 85นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลูกสายน้ำนะครับเลขรัฐบาลไทยนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่31กรกฎาคม66นะครับ @ณัฐนะครับล่าง วิ่งนะครับข้อมูลล่างนะครับวิ่งให้หลัก7นะครับใครชอบ7งวดนี้จัดเลยครับเด่น7วิ่ง7ลูด7นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ7งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม70 07 70 07 70 07นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ @ณัฐนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่31กรกฎาคม66นะครับสมยศนะครับสมยศนะครับงวดนี้ให้มานะครับ3ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม548 306 748 548 306 748นะครับ2ตัวนะครับ02 28 08 02 28 08นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสมยศแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับงวดนี้ก็รวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ